ที่พร้อมสำหรับปี 2025 เลยครับ
ยังไงครับรู้สึกยังไงฮะ
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าสวัสดีครับผมภูวินทร์ครับ
ผมปอนครับ
สวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับผมเราสองคนนะครับก็เป็นตัวแทนอีกสองคนนะครับผมที่จะต้อนรับปี 2025 ให้กับชาวสยามพารากอนนะครับ
ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนด้วยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเขาดาวกับสยามพารากอนนะครับ
ครับผมดังนั้นทุกคนพร้อมไปจอยโชว์ต่อหรือยัง
ถ้างั้นผมขอมอบเวทีนั้นให้คุณภูวินเลยฮะ เสีย ภูอยู่ไหนจ๊ะ
เอาละครับทุกคนเป็นไงกันบ้างยังไหวกันอยู่ไหมเอ่ย โอ้โหดีมาก energy กันอยู่แต่ว่า ของเราสองคนเนี่ยจะเป็นเพลงสุดท้ายใน setlist แล้วนะครับผม
โอ้ยไม่ต้องเศร้านะ
ดังนั้นก่อนที่เราสองคนจะไปกันนะครับผม
ครับผม
อยากจะบอกทุกคนนะครับ ปี 2025 นี้นะครับผม Happy New Year นะครับขอให้มันเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมเชื่อว่า 2024 มีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายและเรื่องสนุกนะครับผม 2025 ก็เช่นกันสำหรับทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับ
Happy New Year นะครับทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็ขอให้ปีหน้าทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรอยู่ก็ขอให้สมปรารถนานะครับ
ไหนก่อนที่เราจะจากกันไป มีใครมารอเจมีไนน์กับโฟร์ทไหมเอ่ย โอเคโอเค แต่ก่อนที่จะไปพบสองคนนั้น อยู่กับพวกเราก่อนนะครับผมเพลงสุดท้ายของเรานะครับผม เป็นเพลงที่ อีกนิดนึงก็จะถึง10 ล้านวิวแล้ว
Yes
ครับผมดังนั้นใครที่ฟังเพลงนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ทางบ้านถ้าชอบฝากไปปั่นวิวให้ผมด้วยนะครับผมเพลงนี้มีชื่อว่าแค่ในวันนั้นครับ Yeah, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงถ่ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับเพื่อนๆเลยลูก
อยากกรี๊ดกรี๊ดมาค่ะทุกคน นี่ไงเห็นไหมล่ะ
แกฉันพูดเลยนะ
ว่า
โอ๊ย
โอ๊ย
ใครผลักก็ไม่รู้ว่า
เธอไม่เหมือนโดนผลักเหมือนเธอโดนถีบ
เจอคนหล่อเราก็ต้องอะไร
เซโซซัสโซเซนิดนึง
มองหน้าเราละโอ้
เออ
ฮอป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 
เจอคนหล่อแล้วเป็นไงฮะฮะ แบบนี้แบบนี้
พอ สบตาภูวินปุ๊บโห
โอ้ นี่
ไหนพี่นุ้ยสบตาปอนสิ
ฮะ
เอาให้ครับ
สองคนนี้คือปีแรกสำหรับสยามพารากอนไหมฮะ
ครับผมใช่
ใช่ครับผมครับ
นี่
ครับ
ถ้าอยากมาทุกปีไม่ยากเลยสำหรับปอนภูวินนี่
ทำยังไง
ครับ
หันมาทางนี้หันทางนี้หันทางนี้
นี่ค่ะ
หันทางนี้โอเคโอ้
สวัสดีครับ
เป็นสุดๆเป็นสุดๆ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ฉันพูดเลย โทษนะโทษนะ
ปอนภูวินทุกปีว่า
ไหว้ต่ำกว่าพวกเราอีกจ้ะ
ปอนตอบนี้คือปอนภูวินทุกปี
เนี่ย ทุกปี
ทุกปี
ยาว
เพราะเราเจอปอนภูวินแล้วเรา
ฮอป
เอาล่ะเดี๋ยวให้เด็กๆถ่ายภาพกับแฟนๆก่อน
ดีฮะดี
ได้เลยครับ
ครับผม
เลย
มาเลยกล้องเชิญค่ะ
ทุกคนเตรียมตัวฮะเตรียมตัวเชิญกล้องฮะ นี่แหละ ถ่ายด้วยถ่ายด้วยขอถ่ายด้วย
ไม่ไหวแล้ว
นี่แหละ ดีมากทุกคน
ปอนคือหล่อเท่ภูวินคือหล่อ feel น่ารัก
นี่แหละ
เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก
ลงตัวมากๆ
มันจึ้งมันอึ้งมันพึ่งมันปึ้งมันกึ้งแล้วเสื้อผ้าดี
นี่ โอเค ทุกคนฮะเป็นภาพเคลื่อนไหวเราพูดสยาม สยาม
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 นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะสุดๆไปเลย
เลิศ เห็นไหมล่ะขอเสียงกรี๊ดจ้
โอ้โหสุดยอดกันจริงๆสุดยอดกันจริ
ยอดมาก
า
งๆ
น่ารักมากๆ
เราต้องมาถามความรู้สึกแล้วแหละ ปอนภูวินมาสยามพารากอนปีนี้ปีแรกกับเขาดาวความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะภูวินก่อน
ปีแรก
โอ้ยต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นกันมากๆครับผมแล้วก็นอกจากเป็นปีแรกของที่นี่แล้วก็เป็น
ฮะ
ปีแรกที่เราเคยได้ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมก็หวังว่าทุกคนก็สนุกไปกับโชว์ของพวกเราในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ทำไมปอนทำได้อย่างนั้นล่ะครับ
ฮอปฮอปฮอปฮ
ฮอป
ฮอป
อปโอ้
อ่ะปอนล่ะปอนล่ะเป็นไงบ้าง
ทำไมอ่ะทำไมเวลาภูวินเขาพูดแล้วมันโดนใจเราเราต้องฮอปเหรอ
โห
เป็นไงบ้างปีแรกของเราที่สยามพารากอน
ครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆตั้งแต่ตอนขึ้นเวทีแล้วเนาะก็วันก็คือเป็นปีแรกของเราสองคนที่ได้มีโอกาสมาขึ้นที่สยามพารากอนด้วยครับผมก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลยก็ดีใจมากๆเลยครับ
ครับ โอเค
คุณรู้ไหมว่าอะไร
ทำไมจ๊ะ
บางคนมาตีสี่ตีห้า
บางคนมากางเต็นท์นอนตั้งแต่เมื่อวานนะ
มากางเต็นท์นอนใครมาตีสี่ตีห้ายกมือขึ้นมาฮะยกมือขึ้นมา
โอ้โห จริงปะเนี่ย
นี่ทางนี้
โอ้
นี่หลายคนเลยตีสี่ตีห้าถ้าไม่
จริง จริง
สุดยอดสุดยอด
ตีสี่ตีห้าไม่ได้แถวหน้านะจ๊ะ
โอ้
แล้วคุณแฟนคลับคุณนี่จากเยอรมันจ้ะ
โห
นี่จากเยอรมัน
เยอรมัน
สุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดจริง
inter fan มากมาย
แล้วรู้ไหมเยอรมันเนี่ย เดินเท้ามานะ
ยังไง เธอ
เดินเท้าจากเยอรมันมานะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ แต่ปกติเนี่ย
เออ
ศิลปินท่านอื่นเราจะให้อวยพรเลย
ครับผม
แต่อันนี้เราให้อวยพรกันเองก่อน
เอ้ยขนลุกขนลุก ให้ทั้งสองคนหันหน้ามองกันครับ
ใช่
ทำไมมันสองมาตรฐานจังเลยครับผม
ฮอปฮอป
เธออยู่ด้วยกันมาทั้งปีเธอต้องอวยพรกันจ้า
ใช่เรายังไม่ได้อวยพรอะไรกันเลยหันหน้าหากันฮะทั้งสองคน
อ๋อครับผม
ใช่
ปอนด์ภูวิน เอออ่ะ
เราจะไม่ไปไหนไกลหรอกอยู่ตรงนี้แหละมอง
ใช่ใช่
ครับก็จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะก็อวยพรกันมาแล้ววันก่อน
ฮะ
แบบสองคนเลยนะ
ขออีกทีหนึ่ง
วันนี้คืออีกไม่กี่ชั่วโมงจะข้ามปีละต้องเอาหน่อย
ใช่
ดีเขินจริง ก็เอาเป็นว่า ก็ดีใจมากๆที่เห็นปีนี้แบบว่าประสบความสำเร็จดีใจมากๆกับเรื่องเพลงวันเกิดเธอที่ได้ทำก็เห็นว่าพูดมานานแล้วตั้งแต่แบบปีก่อนว่าอยากมีโอกาสได้แบบว่าได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังเป็นเพลงของตัวเองแล้ววันนี้ก็ได้เห็นแล้วก็ดีใจมากๆแล้ววันนี้ก็คือ พวกเราสองคนก็เดินทางมาไกลมากๆแบบมีแฟนๆมากมายก็ Love you man
คุณจะมาบอกรักกันกลางสยามพารากอนไม่ได้นะฮะ ฮอปฮอปมันรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงฮอป
ยังไง เธอ ตอนนี้หลายคนสมองไหลแล้วนะเธอ
อ๋อก็ใช่อะสิ
จริงๆตรงนี้
ฮอปฮอปฮอปโอ้
ฮอปฮอป
โอ้
ไหนฮอปยังไง
ยังไงฮอปยังไงหนึ่งสองสาม
โห
ฮอป ถึงเวลาของคุณแล้วฮะภูวิน
ภูวินครับเชิญครับ
ครับผม
หันหน้ามองกันนะต้องคุณต้องหันหน้ามองกันฮะ
เราขอแบบซึ้งๆขอแบบซึ้งๆเลย
ซึ้งหน่อย เราไม่อยากอยู่เป็น background เขาเลยเราต้องหลบยังไงดีอ๋อ
หลบพี่หนุ่ยลงมานี้ลงมานี้
ไม่ห้ามกันเลยเหรอ
เรามายืนตรงนี้เรามายืนตรงนี้
ให้ไปซื้อเกินเหรอ
เออ
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ได้มาทำงานด้วยกันแล้วก็ได้เจอกันเมื่อหลายปีก่อนนะก็ดีใจมากๆเลยที่ ได้ทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับเราสองคนอีกนะครับผมก็ เจอกันปีหน้าครับ
มีไหมมีไหมมีไหมหรือเท่านี้
แต่
ขอ
เดี๋ยว ก่อน
Happy New Year ครับ
ภูวิน
ไม่เลยอะ
ภูวินขอฮอปขอให้ทุกคนฮอปหนึ่งอัน
ไม่แต่เมื่อกี้ปอนเขาพูด love you man เลยนะแล้วเราจะไม่พูดอะไรบ้างหรอ
ขอหน่อยขอหน่อย
เอาแบบที่พูดเลยแล้ว
ลาครับเพื่อน
มีคนยิ้มมีคนยิ้ม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห กลางสยามพารากอน
ก็นิดนึงเอาหน่อย
วันเข้าดาว
เรามัน feel love you man ละครับเพื่อนมันโอเคอยู่แล้วพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ใช่ มันน่ารัก โหนี่แบบนี้ล่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
ทำไมจ๊ะ
เขาไม่ได้มาโชว์อย่างเดียวนะ
เวอร์
เขาฝากหัวใจของทั้งสองคนมาหาแฟนๆทุกคนด้วย
ครับผม
ไหนดูหน่อย
ครับ
เธอดูสิถุงน่ารักไหม เธอดูสิ
เป็นถุงของสยาม
นะฮะ
อยู่แล้ว
อ่ะอ๋องเพื่อเป็นเขาเรียกว่าให้สุดจะพูดอะไรเนี่ย
ทำไมจ๊ะ โทษนะ
ว่า
เธอสมองไหลแล้ว
เพื่อให้หัวใจของทั้งสองคนถึงแฟนๆเราจะขอเรียกเป็น
จ้ะ
ครับผม
ตัวแทน
เราเป็นตัวแทนให้
ในการโยน
ได้
หัวใจดวงนี้
โอเคมีกี่ดวงมีกี่ดวง
นะฮะให้กับแฟนๆ 1 2 3 4 5 6 ดวง
โอเคไป
6 ดวงฮะไปฮะอ๋องเชิญฮะ เอาไป3เลยคนละ3
โอ้ ได้ใจไปเต็มๆแล้วเนี่ย
เอางี้
อะไร
ได้ไหม เอาสิภูวินขอสักดวงหนึ่ง
เอาได้สิ
ผมขอดวงหนึ่งคนละดวงคนละดวง
ได้เลย
เอาได้
ได้เลยได้เลย จริงๆทั้งสองคนน่ะได้เลยได้หมดเลย
ได้เลยไม่ติดเลย
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องแล้วใครจะได้ไป เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนึ่ง
หนึ
ว่
งสอง
ิ อ่ะ
โอ้
คุณฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาซะให้มันหมดฮะ
ได้ครับ
เอาอีกไหมโอเค
พอแล้วยอดเออนี่
ไป
โว้
ให้บอก
นี่โยนไกลมาก
ให้บอก ให้บอก
โยนไกลมากปอนยังไงยังไง
ยังไงปอนฮบ
ยังไงโอ้ย
ฮบ
นี
โอเค
่ นี่อีกคนละหนึ่งดวงฮะ
ดวงสุดท้ายครับ
ดวงสุดท้าย เอาใจเอามา
ยังไงดียังไงดี
คนตรงนู้นน่ะอยากได้ไหมฮะ
โยนไปถึงต้นคริสต์มาสเลยน้องปอน
โอ้ยไม่แรงไม่น่า
เอาเลย
ขอดูแรงหน่อย
ถึงกันเลย ตรง
ไอเอาตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักไกล
เธอ
อะไรก็แล้วแต่อย่าตกเวทีพอ
ไม่แต่อะไรก็แล้วแต่นอกจากอย่าตกเวทีอย่าเคลี้ยงใหม่แค่นั้นเอง
เท่านั้นเองนะฮะเอาแล้วอุ้ย
มา
เอาแล้วเว้ย
เอาแล้วคนละดวงคนละดวงปอนภูวินคนละดวงเอาแล้วปอนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
let's go
นี่
Let's go
ภูวินภูวินภูวินว้าวว้าว
เธอฉันพูดแล้วนะ
ว่า
โอลิมปิกหน้า
ส่งสองคนนี้นะ
ทุ่งเหลน กับเคลี้ยงจักรเลย
ใช่
สองคน
แต่ฉันชอบอะไรที่สุดรู้ไหมนอกจากคนที่จะได้หัวใจแล้วแฟนๆด้านหน้าไม่วางกล้องเลยนะฮะ
ทำไมครับ จ้ะ ใครครับ
ระหว่างเสื้อเปิดดูซีทรูของเขานะฮะ
แอบเห็นนะฮะโทษนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภูวินยังไง
ยังไงอะ
ภูวินยังไงให้พี่ตั้งตัวก่อน
มันยังไงอะ
ให้สาววัยข้างหน้าตั้งตัวก่อน
มันก็เป็นแค่เสื้อนะครับ
เป็นยังไงนะเป็นแค่
มันก็เป็นแค่เสื้อเฉยๆไม่ได้อะไร
เสื้อเฉยๆมันไม่มีอะไรหรอก
มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
มันไม่มีอะไรหรอก
อะไรนะอ๋อพี่รู้อยากรู้ของปอนเหรอ
ฮะ เฮ้ยทำได้หรอ
โอ้ย มันเห็นบ่อยแล้วเดี๋ยวเบื่อนี่โอ้ย
เอ้ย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 
ร้อนร้อน
ร้อน
ร้อนหนึ่งสองสาม
ร้อน โห นี่ไง
มันลดไหมล่ะเอาล่ะก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนอวยพรกับทุกคนตรงนี้รวมถึงสยามพารากอนหน่อยจ้ะ
แต่ทั้งสองคนยังไม่ไปไหนนะฮะอวยพรทิ้งท้ายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ทั้งสองคนยังอยู่ยาวเขาดาวกับเราทุกคนเราจะข้ามปีพร้อมปอนด์ภูวินฮะคืนนี้
ยังอยู่ยาวกับเราจ้ะ ใช่ครับอ่ะน้องภูวินก่อนลูก
ครับผมก็ Happy New Year นะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม เชื่อว่าทั้งตัวผมเอง ทั้งตัวปอนเอง แล้วก็ตัวทุกๆคนนะครับผม เจอเรื่องดี เรื่องไม่ดี แล้วก็เรื่องสนุกในชีวิตนะครับผม เชื่อว่าทุกคนเนี่ย ปีหน้าจะเป็นปีที่มีความสุขสำหรับทุกคนมากๆนะครับผม ก็ขอให้อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรัก อยู่กับคนที่เรารักด้วยกันไปนานๆนะครับ
นี่ภูวินฮะส่งเสียงให้ภูวินหน่อยแล้ว
ปรบมือจ้า เชิญพี่ปอนคร
ปอนครับ
ับ
ครับผมก็ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมก็คิดอะไรอยู่ก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยอยู่ข้างๆพวกเราสองคนนะครับพวกเราสองคนก็จะพยายามตั้งใจทำผลงานตัวเองให้เต็มที่นะครับ Love you.
ทุกคนส่งเสียงให้ปอนหน่อย
และน้องๆทั้งคู่นะครับยังไม่ไปไหนแน่นอนเดี๋ยวจะอยู่เขาดาวไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ร่วม celebrate กันนะครับกับสยามพารากอน
ใช่แล้ว
The Magical Countdown Celebration 2025 นั่นเองพี่นุ้ยครับ
ถูกต้องแล้วฮะนี่ก่อนจากช่วงนี้ไป
ทำไมจ๊ะ
พูดทักทายทางไลฟ์หน่อยได้ไหมที่ชมเราอยู่ตอนนี้
ได้มาได้มา
สยามพารากอนตอนนี้
สวัสดีครับทางไลฟ์นะครับผมลืมไปเลยว่ามีตรงนี้อยู่แต่ว่า
จริงจริง
สวัสดีนะครับผม คนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่กับครอบครัวนะครับผมก็อย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหนกันนะครับผมนอกจากเราสองคนยังมีเจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็พี่ๆบอดี้สแลมอีกนะครับผมค่ำคืนนี้อีกยาวไกลนะครับสนุกไปด้วยกันนะครับ
ถูก นี่ ครับ
โอเคพี่ปอนนักไล่หน่อยครับ
ครับผมสำหรับผู้ชมทางไลฟ์นะผมใครมาไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมยังไงก็เชื่อว่าทางไลฟ์ก็สนุกไม่แพ้กันแน่นอนครับผมก็ฝากพวกเราสองคนนะครับผมแล้วก็เจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็พี่ๆบอดี้สแลมด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอเสียงกรี๊ดตรงนี้ก่อนให้กับภูวินและปอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยครับเอาล่ะพวกเรา
เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกแน่นอน
เดี๋ยวกลับมาเจอกันแต่เขาไปแล้ว1 2 3
โห นี่
เธอจะพูดเลยนะ
ว่า